ครับก็สวัสดีนะครับแฟนมวยทุกท่านครับวันนี้ มาชี้ชัดมวยนะครับ เป็นศึกเพชรยินดีครับวันนี้มี แปดคู่นะครับ มีแปดคู่นะครับให้สมาชิกมวยได้เล่นกันครับ เริ่มกันที่คู่หนึ่งนะครับ วันนี้จัดให้เป็นท่านรองนะครับชายโทนนะครับ รองเปิดหัวว่างั้นมุมน้ำเงินครับเล่นไปที่ชายโทนครับ ต่อกันที่รองไปที่เอสเทวดาครับรองให้รู้จัก และก็คู่ที่สามครับพีรพัฒน์เด็ดสามครับ เป็นมวยทีเด็ดครับ และก็ติดตามด้วยดวงสมพงษ์ทีเด็ดสองครับ ติดตามไปด้วยเชอรี่รองให้มือหักครับ และก็ มารองกันที่นำโทนครับรองกินเซียนว่างั้น และก็ทีเด็ดจากใจผมครับดีเจจ๊อบเมืองอำนาจเล่นไปที่นาบินครับทีเด็ดหนึ่ง และก็มาตบท้ายกันที่รองปิดฉากครับศักดิ์สิทธิ์ครับตัวนี้เคยชนะมาวันนี้ดีกว่าแน่นอนครับ จัดไปที่ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ผมให้มวยต่อสามคู่ครับพีรพัฒน์ ดวงสมพงษ์และก็นาบินนะครับสามคู่รวยครับ นอกนั้นอีกห้าคู่เป็นมวยรองนะครับต้องออกทัวร์ ต้องออกทัวร์นะครับมีราคาออกตัวบังทุนทันทีครับจากใจผมดีเจจ๊อบเมืองอำนาจครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ